หลังจากหว่านก้าพี่น้อง อันตาจอยไถไว้แต่ 2-3 มื้อก่อนหั่นแหละ และฝนพามาตกใส่บัดนี้ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดสิหว่านข้าว มาอันไถไว้แล้วก็มาคาดหว่านเลยบัดนี้ ซ้ำหญ้าสิเกิดบ่จักหรือว่าแนวใด โอ้ยอย่ามัน ลูกนอนแล้วก็ถิ่มไว้ ยายเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งแล้วก็อย่า มาเบิ่งไร่ตัวเพิ่นคาดแล้วนี่พี่น้อง คาดแล้วแล้วจั่งสิลงมาหว่านบาดเดียวบัดนี้ พอมีแนวถ่ายก็สิถ่ายดุแล้วก็สิถ่ายถี่ลงคลิปถี่แล้วก็อดเบิ่งอดชมไปก่อนเด้อพี่น้องผู้เบื้องผู้สิหว่านหว่านไปเบิดผู้ นี่ตัวนี้ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่หว่านนี่เขตนี่นะนี่ก้นว่าใหญ่ลงมานี่ มีแต่สีดำหนึ่งร่องสองร่องสามร่องเท่านั้นแหละดำนะ กับเบื้องเทิงหันกับหน้าให้ใหญ่ แล้วก็งานพาย คันสิหว่านแต่หัวปีก็ยากนำงัวพี่น้อง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง คาดยากฝนตกมันจะแจ้งเลยนะ
<laughs> แค่แม่นมันบ่คันว่าฝนบ่ตกห้ามคาดไปเลยก็ คราวเดียวมันก็แตกดอก ได้หาสอบ10สอบก็เอาพี่น้องเอ้ย บ่กุ้มกินก็ใครกว่าซื้ออยู่เบิดปีเนาะ บ่กุ้มกินก็ใครกว่าหาซื้อสมมุติว่าบ่เฮ็ดปีนี้ซื้อเพื่อสิ ฮอดสมมุติว่าปีหน้าเฮ็ดนาก็พู้นโอ้ย คิดไปแล้วบ่ไหวพี่น้อง
ฝนตกค่ำ
จักหน่อยจั่งขึ้น ຢ້ານນ້ອງຕື່ນ. ຫຼານວ່າຊິມາໄຖຊ່ອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼານກ້ອງວ່າຊິມາໄຖຊ່ອຍຢູ່ ພໍດີອັນ ເພິ່ນຊິໄປປ່ຽນສາວຜອກສາວໄພເນາະ ບໍ່ຕິໝໍກໍຢູ່ກັບແມ່ເຖົ້າພີ່ນ້ອງ. ເຮັດໃຜເຮັດມັນແຫຼະກັບນ້ອງສາວກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍກັນຄືແຕ່ເກົ່າແລ້ວໃດ໋ ຂອງໃຜຂອງມັນ. ຄັນໃຫ້ເຂົາເຮັດໃຫ້ກໍຍາກ ເຂົາກໍຢາກເຮັດຂອງເຂົາ. ເຮົາເຮັດສ່ຳເຮົາເຮັດໄດ້ນີ້ແຫຼະ ສ່ຳໃດກໍສ່ຳນັ້ນ ເຂົາກໍໄປຫາເຮັດຂອງເຂົາ. ຄັນຊິໃຫ້ເຂົາມາເຮັດໃຫ້ສະຫຼະມາມື້ໜຶ່ງກໍໄດ້ຢູ່ດອກ ຫາກ ໂອ້ຍ ໃຊ້ແຕ່ໝູ່ ຍາມໃດກໍໃຊ້ແຕ່ໝູ່ ແລ້ວກໍເຄີຍເລີຍ ແລ້ວກໍຢ້ານເປັນນິໄສໄປເລີຍ ແລ້ວກໍເອົ້າ ເຮັດເອງ ສ່ຳຕົວເອງເຮັດໄດ້ນີ້ແຫຼະ. ຂາດແຕ່ຊິແມ່ນຈັກຮອບແຫຼະ. ມັນຢາກຂາດຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ນ້ອຍແຫຼະນີ້. ນະ ລົງມາແລ້ວຢາກເມືອ ລົງມານຳແມ່ ເຮັດຫຍັງ ແມ່ບອກວ່າຢູ່ນຳນ້ອງ. ແມ່ຊິໄລ່ງົວສົ່ງຂຶ້ນເທິງພຸ້ນເດ້ນີ້. ເບື້ອງນີ້ກໍຫວ່ານ ພັດຍາກນຳງົວອີກ ຊິເຮັດຮົ້ວງົວອີກກໍບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍ. ໂອ້ຍ ພໍ່ກໍປົດໄວ້ນະລູກ ໃຜຊິໄປຖືຕະຫຼອດ ຄາດນາກະ. ຫວ່ານໄປແລ້ວຈັກທີ່ຈັກຫ່າງ ກ້າກໍບໍ່ຈັກເລີຍ. ມາໂຮມພີ່ລູກ ມາໂຮມຕະພີ້ ມາໂຮມຕະພີ້ ມາໄວ. ຍາຍກໍຢາກໄປຫາແຕ່ເຫັດ. ດຳສ່ຳນັ້ນກໍຈັກຊິແລ້ວບໍ່ແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃນໃຈກໍຢາກຫວ່ານເບິດທົ່ງພຸ້ນລະ ມັນຫາກຍາກນຳງົວນີ້.
เฮ้ย ตอนน้องดิ้นด้วยอ่ะ
เบิดคาบเช้าจักสิแล้วบ่แล้ว เบิ่งดูนี่ขาดยากแท้ๆ ตอนแลงมื้อแลงสิได้หว่าน แล้วคันหลานมื้อหน้าอันนั้นก็สิให้หลานมาไถค่ะ มาไถให้มื้อหนึ่งก็แล้วดอก กล้องมาบ่ยากดอก กล้องสิไถง่ายกว่าอัน บ่ซ้อนะหมู่เอ้ย เพราะว่าผู้นี้ก็นี่ ส่ำไผส่ำแฮงไผแฮงมันหั้นแหละเนาะพี่น้อง ผู้นี้ก็ค่อยเฮ็ด คนบัดคนช้า เฮ็ดไวผัดเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดช้าเฮ็ดดุ เฮ็ดช้าเงิม ป้าโถ มาเคลียร์หญ้าบัดนี้เนาะ ส่ำมันสิคัก ถืกใจมันเลย ไป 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 ย่างขึ้นไป เอาแล้ว มันขาดแล้วนี่ บ่ บ่ เอาไว้ เอาไว้ ฮะ มาก็มันไปค้ำเสาไฟก่อน เสาไฟนำแม่เฒ่ามันพู้นแล้ว มันแล้วเวียกมันพู้น มันบ่ได้มามื้อนี้ มันมามื้อหน้า เจ้าก็ไปเวียกเจ้าโลด ให้มันไถให้ดอก บัดจ้างคนดำก็จ้างทั้งผู้คาด จ้างทั้งผู้ไถ จ้างทั้งผู้ดำ จ้างทั้งผู้หลก จ้างทุกอย่างเลย ลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ ลงทุนมันกะ คำว่าลงทุนมันก็คือสิมีผลกำไรแม่นบ่ คำว่าซื้อนี่ ซื้อขาดได้เท่าใดก็เท่านั้นแม่นบ่ คำว่าลงทุน คำว่าลงทุนนี่ เฮาลงทุนไปเท่านี้ เฮาก็ต้องมีกำไร คือเฮ็ด ลงทุนเฮ็ดนานี่ อาจสิส่ำเฮาอัน ซื้อข้าวกิน หรือกว่าเฮาซื้อข้าวกิน แต่ว่าผลมันได้กว่าเฮาซื้อหั้นนะ เออ สายไฟมันตก ญาติเฮ็ดปีนี้นะ หนึ่งมาพวมมีรถ พวมมีรถเฮ็ดนี่ เพราะว่าปีนี้เขาเจ้าบ่ได้ขึ้นมาเฮ็ด เขาพี่นางบ่ได้ขึ้นมาเฮ็ด ถ้าปีหน้าเขาขึ้นมาเฮ็ดนี่แฮ่งกะเวรโลดแล้วนี่นะ เฮาก็บ่มีรถ คันสิเฮ็ดอีกปีหน้าก็ยากอีก ปีหน้านี่คิดง้ออยู่ บัดคันเขาขึ้นมาเฮ็ดนาเขาก็สิบ่มีรถเฮ็ด พู้น ทางพู้นก็หว่านกล้าตกกล้าไปเบิดเลยเด้พู้น ตกเบิดกูคู่กูคนแล้วได้บัดนี้นะ บ่มีไผเหลือได้พี่น้องเอ้ยเดือน6สิเบิดแล้วเด้ จักค่ำล่ะ วันศุกร์ ก็ 7เดือน7แล้วเด้
ว่า ว่าจะไปนานนะ
อือ ไผมาในไส
น่ะเจ๊น่ะน่ะ
ในไสนี่
น้ำ
ว้าวมันบ่ได้มีคนโอ๊ย
น้ำ
จะมีน้ำกินแล้ว อะไร เบิ่งสิไปเอามาไว้ให้นี่แล้วก็สิขึ้นนี่ถ่ายเด้อแม่ปันน้ำกินแม่พอเด้อ บ่ต้องมาน้ำมันสิสอนี่สิพามาเอาแล้วพาเมื่อนี่ แล้วน้องตื่นนี่ เออถ่ายแหละ น้ำเมือกน้ำมันก็มี คนค้านสิเอาอีกพี่น้อง โอ้น้ำกินก็น้อยเดียวนี่ อุปกรณ์มีครบพี่น้อง เฮาก็สิได้ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไปอยู่น้ำลูกก่อน บ้านโอ้ยน้ำกินน้อยเดียวหนึ่ง คิดแต่เพิ่นถือลงมาแต่เก่าคือหอบครอบซะดอกก็เลยบ่เอาลงมาให้ สิขึ้นลงไปเอามาน้ำกินลงมาให้อีกแล้วนี่นะ พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิหว่านอีกหอบหนึ่ง หว่านไปนี่ก็ ตัวหว่านนี่เบิดกาเป็นตาสองตาผู้ใดนี่นะ สวัสดีปะลุงไหม
นะ
เอาให้พ่อแล้วขึ้นปะ ปะมันน้อยเดียวนี่ให้พ่อจะเอาลงมาให้ใหม่ปะ